คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ถมดินไว้บางส่วนแล้วนะครับด้านหน้าจะถมดินไว้ประมาณ สองร้อย ตารางวานะครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน อยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ถมดินไว้บางส่วนแล้วนะครับด้านหน้าจะถมดินไว้ประมาณ สองร้อย ตารางวานะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองแวงหมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางทางเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านนะครับของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองแวงนะครับหมู่ที่เจ็ดนะครับ มีหน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศเหนือนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตรนะครับแนวเขตของเรานะครับจะเริ่มจาก ต้นมะขามเทศใหญ่บริเวณนี้นะครับ ยาวนะครับติดถนนลาดยางไปจนถึงเสาคอนกรีตนะครับ ด้านหน้านะครับห้าสิบสี่เมตรนะครับสำหรับหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับจะเป็นส่วนที่ถมดินไว้แล้วนะครับเนื้อที่ประมาณ สองร้อย ตารางวานะครับแล้วก็จะมีสระน้ำนะครับอยู่ถัดจากนี้ไปนะครับ เป็นสระน้ำตื้นๆนะครับประมาณ สองเมตรห้าสิบแค่นั้นเองนะครับเนื้อที่เจ็ดไร่หนึ่งงานสี่สิบห้าตารางวานะครับ ในเขตพื้นที่ของ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับบริเวณนี้จะเป็นเขตติดต่อกับ อำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมาได้นะครับ ราคานะครับแปลงนี้เจ้าของตั้งไว้อยู่ที่สองล้านบาทนะครับเป็นที่ดินติดถนนลาดยางทำเลดีมีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้าน พร้อมนะครับประปาเป็นบาดาลนะครับบริเวณนี้ชาวบ้านจะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะครับนี่นะครับแนวเขตของเรา นะฮะจะอยู่บริเวณเสาคอนกรีตที่มีการพ่นสเปรย์สีแดงไว้นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอบัวใหญ่ มาประมาณสิบหกกิโลเมตรนะครับห่างจาก ถนนมิตรภาพนะครับบริเวณ สี่แยกโนนตะเถนนะครับห่างจากนี้ไปก็ยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับประมาณแปดสิบสองกิโลเมตรนะครับสำหรับที่ดินของเรา นี่นะครับจะเป็นแนวเขตของเรานะครับตามแนวเสาคอนกรีตนะครับปักไว้เป็นระยะเลยนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับตรงไปจนถึงต้นมะขามเทศใหญ่บริเวณด้านหน้ารถของเรานะครับหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เมตรนะครับพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ เป็นที่ดินทำเลดีนะครับด้านหน้านะครับเยื้องๆกับแปลงของเราจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน มาสร้างบ้านสวนเลี้ยงปลานะครับขุดสระเลี้ยงปลาใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับสูบ น้ำบาดาลขึ้นไปนะครับแล้วก็เติมในสระนะครับสูบน้ำบาดาลขึ้นไปไว้ในแท้งน้ำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะปล่อยลงยังสระน้ำสำหรับเลี้ยงปลานะครับบริเวณนี้ น้ำ บาดาลนะครับน้ำจืดนะครับอยู่ต่ำกว่าพื้นดินก็ประมาณ ไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับน้ำบาดาลนะครับ สามารถที่จะมาทำธุรกิจได้นะครับแปลงนี้ มาสร้างบ้านสวนได้ทำธุรกิจได้นะครับ เลี้ยงปลาได้นะครับสร้างบ้านสวนได้ทั้งหมดเลยนะครับบริเวณนี้ อยู่ใกล้กับ สถานีรถไฟนะครับโนนทองหลางมาประมาณ ห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดจะเป็นสถานีรถไฟ โนนทองหลางนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป ห้ากิโลเมตรนะครับของเราจะถมดินไว้ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับเจ้าของที่ดินได้ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับในส่วนที่ อยู่ด้านหน้านะครับถมดินไว้นะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลโนนทองหลางนะครับอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับในเขตพื้นที่ของ บ้านหนองแวงหมู่ที่เจ็ดนะครับอยู่ระหว่างบ้านหนองแวงไปบ้าน ดอนหมันนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับนัดดูแปลงที่ดินของเราได้นะครับนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับในการดูแปลงที่ดินนะครับหรือจะขับรถตาม จี พี เอส ที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับมาดูแปลงที่ดินด้วยตัวเองก็ได้นะครับขายยกแปลงอยู่ที่สองล้านบาทนะครับแปลงนี้เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับเนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการ ติดภาระขายฝากอยู่นะครับ จึงขายราคาไม่แพงนะครับ เป็นที่ดินติดถนนลาดยางทำเลดีอีกแปลงหนึ่งนะครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับชัดเจนนะครับพ่นสเปรย์สีแดงไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ